คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศวิเคราะห์พวกผีเปรตเข้าสู่อำนาจต้องพิฆาตคนดีปราจีนบุรีพวกนักการเมืองหรือนักกินเมืองรวมกับสื่อน้ำเน่าเขย่าพรรคประชาชน ประโคมข่าวบุกยึดคลังแสงประธานสาขาพรรคปราจีนบุรีหวังบทขยี้ให้สิ้นซากทางพรรคประชาชนพยายามแจ้งว่าบุคคลนั้นเป็นแค่สมาชิกธรรมดาแต่ว่าถูกกล่าวหาทุกวันเพื่อทำลายกันอย่างนั้นหรือ พรรคเพื่อไทยได้บัญชีรายชื่อ เจ็ดหมื่นสามพัน คะแนนพรรคก้าวไกลได้ หนึ่งแสนสามหมื่น คะแนนพรรคเพื่อไทยจะดำเนินการเช็คบินนักร้องหลังปีใหม่ใจไม่นักเลง
สวัสดีวันเสาร์ครับพี่น้องประชาชนผู้รักความเป็นธรรมทุกท่านครับ วันนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องปราจีนบุรี ผมได้ดูข่าวหลายช่อง ข่าวช่องดัง ทั้งที่พรรคประชาชนออกมาปฏิเสธว่า ไม่ใช่เป็นผู้อำนวยการพรรคประชาชน ที่ถูกค้นบ้านยึดอาวุธปืน หลายกระบอก หลายสำนักข่าวก็บอกว่าเป็นคลังแสง ใหญ่โตมโหฬาร บอกว่าเป็นผอ.พรรคประชาชน แต่ทางพรรคได้ออกแถลงการปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่ เป็นแค่เพียงสมาชิกพรรคธรรมดา แต่ทำไมถึงมีการประโคมโหมข่าวกันเช่นนี้ หวังบทขยี้ให้แหลกลาน ตามที่จริงแล้วถ้าว่าเป็นระดับผู้นำของพรรคประชาชนมีคลังแสงขนาดนั้น จิตใจของผมส่วนหนึ่งนั้นอยากจะให้เป็นอย่างนั้น ทำไมอยากให้เป็นอย่างนั้น เพราะบ้านเมืองนี้มันบ้านป่าเมืองเถื่อน ไอ้คนเนี่ย ที่ไม่มีพิษสง ไม่มีเขี้ยวเล็บ จะถูกบทขยี้ อย่าลืมว่าประชาชนหรือก้าวไกล มาต่อสู้กับการเมืองเก่าการเมืองเจ้าพ่อการเมืองอิทธิพลการเมืองเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆถ้ามาแต่ตัวไม่มีเขี้ยวเล็บ จะเจ็บตัว นี่ในจิตใจหนึ่งนะครับถ้าเป็นของระดับแกนนำประชาชนจริงๆบางทีมันก็ดีถ้ามีเขี้ยวเล็บบ้าง เอาไว้ป้องกันตัว เอาไว้ให้คนชั่วเกรงขาม แต่ทางพรรคเขาออกมาปฏิเสธอย่างแข็งขัน ว่าไม่ใช่เป็นผู้นำพรรคเป็นสมาชิกพรรคธรรมดา ผมได้ดูข่าวหลายช่องประโคมกันเข้าไปประโคมกันเข้าไป หวังบทขยี้ ดีไม่ดีช่องสื่อเหล่านั้นเนี่ย อาจจะได้รับรางวัล สร้างความเขย่าขวัญกันเข้าไปเหยียบมันเข้าไปเพื่ออะไรล่ะ ก็เพื่อให้นักการเมืองผีเปรต นักการเมืองผีดิบ บางซุ้มบางคอก ที่ชอบบอกประชาชนว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาประชาชนรักประชาชนแต่เข้าไปสร้างอิทธิพลช่อฉน ภาษีประชาชน ทำไมเขาจึงทำลายพรรคประชาชน ผมไปดูข้อมูลมาปราจีนบุรีเนี่ย พรรคประชาชนมีสสหนึ่งคน ได้คะแนนเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นคะแนนปาร์ตี้ลิสต์บัญชีรายชื่อ ส่วนพรรคเพื่อไทยได้เจ็ดหมื่นกว่า และครั้งนี้พรรคเพื่อไทยตั้งใจส่งเมียสจโต้งอดีตสจโต้ง ลงชิงนายกอบจปราจีนบุรี ในหนึ่งนั้น อาจจะต้องการบทขยี้ ให้พรรคประชาชนมันปนปี้ แหลกราน ให้ชาวบ้านขาดความศรัทธา แล้วพวกผีหาซาตานก็แห่เงโลสารพา ไปยึดอบจปราจีนบุรีทำมาหากินหัวประมูล ล็อกสเปคงาน อย่างมากมาย ถ้าสันนิษฐานนะครับ ก็มุ่งทำร้ายกันเข้าไป เรื่องนิดเดียวก็ขยายบาดแผล อย่างที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าเรื่องที่มันฆ่ากันที่ปราจีนนะเป็นเรื่องครอบครัวไอ้เวร ให้มทหนึ่งฟ้องสักทีสิวะ กองปราบลงไปทำคดีย้ายจากท้องที่ไปอยู่กองปราบ ถ้าคดีธรรมดามันย้ายไม่ได้อนุทินเอ๋ย นี่มันคดีอิทธิพล จึงต้องให้กองปราบไปชำระสะสาง รัฐมนตรีมหาดไทยพูดมาได้ยังไงวะ เรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัว นายกอุ๊งอิ๊งเอาออกหน่อย จะได้แก้ไขปัญหาเขากระโดงได้คล่องหน่อย ไอ้เนี่ยเป็นจระเข้ขวางคลองในการแก้ไขปัญหาเขากระโดง เอาอีกสักคดี ถ้าไม่มีคนปากกล้าขาแข็ง มายืนอยู่อย่างนี้บ้างเนี่ย คนสันดานชั่วมันก็ จะทำชั่วจนตัวตายอ่ะ แต่ผมเคยเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบแล้วว่าผมพูดให้ตายโหงไปสักเจ็ดชั่วโคตร คนชั่วมันก็มีเลือดชั่วอยู่ในสันดานเช่นเดิม แต่ที่พูดนี้อยากให้พี่น้องประชาชนแยกแยะ คนชั่วออกจากคนดี เราปกครองด้วยผีเปรตมาอย่างยาวนานแล้วประเทศนี้ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องปราจีนบุรีแยกผีแยกคนในการเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้ คนดีๆมีมากมาย ไม่ใช่มีเฉพาะตระกูลนั้น เพียงตระกูลสองตระกูลที่สุขสมบูรณ์อยู่ ในท่ามกลางความยากแค้นแสนเข็ญของประชาชน นี่สำหรับ พรรคประชาชน และเมื่อกี้ได้เห็น คนของพรรคประชาชนนี่แหละ โพสต์ออกมา ว่าต้องการผู้ช่วยหาเสียง อายุไม่เกินสามสิบห้า เว้น ความรู้ความสามารถอุดมการณ์อันสูงส่งไม่เกี่ยวกับอายุโว้ย อย่างที่ท่านเสรีบอก เด็กอายุยี่สิบกว่าสามสิบเขาจะรู้อะไรมาก ท่านเปรียบเปรยพรรคประชาชน ผมไม่ได้มา เหยียดหยามเด็กหรอก แต่มันจะต้องผสมผสานทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มันมีประสบการณ์ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า จำกัดเฉพาะอายุสามห้ามาช่วยหาเสียงบ้าบอคอแตก ต่างประเทศด้วย โดนัลด์ทรัมป์อายุเท่าไหร่เขาเป็นประธานาธิบดีได้มันอยู่ที่วิสัยทัศน์ มันอยู่ที่ความชัดเจน ไม่ใช่อยู่ที่อายุ ถ้าพรรคประชาชนยังมีบุคคลใจแคบอย่างเนี้ย ครั้งหน้าดีไม่ดีเกือบสูญพันธุ์นะ แต่ขอยืนหยัดยืนยันว่าพรรคการเมืองที่ดีที่สุดในขณะนี้คือพรรคประชาชน มันตั้งต้นมาไม่ใช่เพื่อฉ้อฉลปล้นชาติไม่ซื้อเสียงสักบาทเข้าสู่อำนาจ เป็นการเมืองที่ถูกต้องไม่บกพร่องคุณธรรม แต่คนชั่วมันจะต้องกระทืบซ้ำ ไม่ได้ ไอเด็กวันซืนถ้ามามีอำนาจกูจะโกงชาติไม่ได้ มันก็เลยใส่ร้ายพรรคประชาชนจนป่นปี้ เอาละ นี่คือปราจีนบุรี และก็อีกหลายจังหวัด ตามที่จริงแล้วเนี่ยการเมืองต้องเป็นเรื่องของคนดี แต่เวลาใกล้หน้าเลือกตั้งทุกครั้งรัฐบาลต้องสั่งกำจัดผู้มีอิทธิพลกำจัดมือปืนรับจ้าง ตกลงแล้วเนี่ยไอ้คนที่ไปเป็นนักการเมืองเนี่ย มันเศษคนทั้งนั้นใช่ไหม แทนที่จะเป็นคนดี แย่จริงๆบ้านนี้เมืองนี้เราก็ต้องโทษประชาชน เพราะประชาชนไปสนใจแต่ว่าใครมางานกูบ้าง ใครมาให้ซองบ้าง ให้ซองน้อยให้ซองมาก จะไปนึกถึงบุญคุณเช่นนี้ แล้วก็จะไปภักดีต่อคนเลว อย่าลืมว่านักการเมืองเลวที่มันแจกท่านยากมากมายเนี่ยมันโกงมานะครับโกงภาษีของท่าน ทำงานเหงื่อไหลไคลย้อยไม่ได้หลับได้นอน ไอ้พวกนักการเมืองเนี่ยนั่งในห้องแอร์ มันเอาไปใช้อย่างสุขสำราญเอาเงินนั้นแหละครับอัดยายซื้อขนมยาย อย่าไปยึดติดบุญคุณ เอาคนดีแม้เขาไม่มีสตังค์ ผมพูดคนเดียวไม่พอหรอกครับ เสียงมันไม่ดังพอ แต่ถ้าหลายหลายคนหลายหลายองค์กรพูดกันเช่นนี้เนี่ย นักการเมืองดีจะได้เข้าสภา แต่นี่มีแต่ฝูงห่าทั้งนั้น แล้วบ้านเมืองมันจะสุขสันต์ได้อย่างไร นะครับ บรรยายกันไม่ถูกจริงๆถามอนุทิน ถามนายกรัฐมนตรี ที่กำลังตั้งหน่วยเฉพาะกิจไล่ล่าผู้มีอิทธิพลนั้นเนี่ย นายกรู้ไหม ผู้มีอิทธิพลทั้งหลายมันจะยืนยงคงกระพันไม่ได้ ถ้าข้าราชการชั่ว นักการเมืองชั่ว ไม่คุ้มกะลาหัวมัน เพราะฉะนั้นต้องกำจัดนักการเมืองชั่ว ทุกตัวซะก่อน ข้าราชการชั่วที่คุ้มหัว นั่นแหละผู้มีอิทธิพลถึงจะหมดไป ผู้มีอิทธิพลหลายคน ไม่ได้เป็นรัฐมนตรี เพราะมีเรื่องสีเทาสีดำเห็นไหม ดังนั้นนายกต้องกวาดทำเนียบไม่เกลี้ยง กวาดข้าราชการให้เกลี้ยง ใครเกี่ยวข้องอิทธิพลสนับสนุนผู้มีอิทธิพล ปลดมันออกไป คนจะเข้ารับราชการมากมายก่ายกองไม่ต้องไปเหาะ แต่ทุกวันนี้เราง้อ คนชั่ว คนชั่วมันจึงได้ใจไง แค่นี้พอวันเที่ยงเที่ยงเดียวช็อกตาย เรื่องต่อไป พรรคเพื่อไทยมันใจไม่นักเลง สู้พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ อ้างว่ามาจากการเลือกตั้ง นี่ถ้าไม่ใช่พรรคปราบปรามโกงชาติจะถุยตรงเนี้ยแต่มันหยาบเกินไปผมกำลังตั้งพรรค ก็เลยพยายามรักษา ความสุภาพชนไว้บ้าง เดี๋ยวท่านนายอำเภออาญาสิทธิ์อดีตสส ว่าที่หัวหน้าพรรคปราบโกงปราบปรามโกงชาติ จะเสียเกียรติยศด้วย ก็เลยพยายาม รักษาความสุภาพ พรรคเพื่อไทยเขาเครียดแค้นชิงชังนักร้อง ที่ไปร้องเรื่องอะไรต่อมีอะไรชั้นสิบสี่บ้างจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วบ้าง ไอ้แมว เรียกไป ในจันทร์สองล่าบ้าง นักร้องเขาไปร้อง พอศาลยกศาลยกไม่ใช่หมายความว่า ถูกต้องสุจริตนะ หลักฐานมันยังไม่ชัด ก็เลย ทำตีปีก จะไล่ล่าฟ้องนักร้องเอาเข้าคุก สนุกแน่หนนี้ พรรคเพื่อไทยใจทรพี จะไม่ไล่ล่าประชาชน สิ่งที่เขาร้องที่มีเหตุมีผลไอ้ชั้นสิบสี่เนี่ย อุ๊งอิ๊ง ไม่รักษาเกียรติยศของคุณพ่อ จะตายโหงหรือยังไง เอาเวชระเบียนเนี่ยเกี่ยวกับการรักษาเนี่ยให้ปปช ให้หน่วยงานก็ตรวจสอบ ให้เกิดความรอบชอบชอบธรรมว่าพ่อป่วยจริง แค่นี้มันก็จบ แค่ชั้นสิบสี่ ยังแก้ปัญหาคลี่คลายไม่ได้และจะแก้ปัญหาอะไรวะ และก็เรื่องที่วันที่นายกเศรษฐาหลุดจากตำแหน่ง รถทุกคัน แทบจะทุกพรรคการเมืองเว้นแต่ท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท มุ่งหน้าไปหาไอ้แมว บ้านจันทร์ส่องหล้า มันเรื่องอะไร มันมีสิทธิ์อะไร นะครับมีสิทธิ์อะไร ที่จะไปเรียกพรรคการเมืองเหล่านั้นมาประชุมเพื่อจัดตั้งรัฐบาลเฟ้นหานายก เขาก็ไปร้อง แต่อย่าลืมว่าองค์กรอิสระในประเทศนี้มันไม่อิสระ อย่างแท้จริง หลายเรื่องที่เขาไปร้องเนี่ย ข้อหาครอบงำ ครอบไม่ครอบก็ไม่รู้ละ มันสั่งมาจากต่างประเทศให้เปลี่ยนขั้วรัฐบาลได้อะ จากคนแพ้กลายเป็นคนชนะ ครอบหรือไม่ครอบพฤติกรรมมันเห็น เพราะฉะนั้นหัดเป็นนักเลงบ้างพรรคเพื่อไทยเอ๋ย ไม่รู้จะด่าอะไรอีก เอาละครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักยิ่ง การเมืองตราบใดที่ประชาชนยังไม่มีสติปัญญายังไม่มี ความรอบคอบชอบธรรมในการเลือกผู้แทน มันก็ได้เศษสวะมาเป็นผู้แทน ไม่จบสิ้นแผ่นดินมันเดือดเลือดร้อนอยู่เช่นนี้แหละครับ ดังนั้นพรรคปราบปรามโกงชาติเนี่ยไม่ได้หมายมั่นปั้นมือมาเป็นรัฐบาลอะไรกับเขาหรอก แต่หวังจะใช้อำนาจหน้าที่ เดินตรวจสอบความไม่รอบคอบชอบธรรม ข้าราชการสีดำข้าราชการสีเทา ที่เอางบประมาณประชาชนไปผลาญแล้วกินหัวคิว เรื่องนี้เราจะจัดการ และก็จะตั้งองค์กร ติดอาวุธทางปัญญากับประชาชน นะครับ จะตั้งองค์กรพัฒนาประชาชน ให้รู้เท่าทันการเมืองชั่วข้าราชการชั่ว และเราไม่ต้องกลัวพวกนั้น โอ้เรื่องอีกมากมายก่ายกองผมตายเสียก่อนก็ทำไม่เสร็จหรอก ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนกันแค่นี้ นะครับ และก็วันนี้ได้ทำป้ายข้างรถแล้วนุ่นรถจอดทางโน้น ทำประชามติ ยึดทุกสัมปทานเป็นของรัฐ จัดสวัสดิการประชาชน เบื้องต้นไม่ควรต่ำกว่า ห้าพัน บาทต่อเดือนเอาตรงนี้อีกสักสองนาที ทุกวันนี้สมบัติชาติไปอยู่ในมือนายทุนเกลี้ยง แม้กระทั่งน้ำมัน มันรวยกันเป็นทุกกี่แสนล้าน ประชาชนก็แห่ไปเติม ถ้าเราไม่เติมมันสักวันเนี่ยมันก็เดือดร้อน นี่คือ ที่ขอสัมปทานไป แปรรูปไป แต่สิ่งที่พรรคปราบปรามโกงชาติจะจัดการก่อนเบื้องต้นก็คือภูเขาหิน เหมืองหินทั่วประเทศ ขายหินกันรวย ถนนหนทางตึกรามบ้านช่องใช้หินทรายทั้งนั้น ภูเขาหินทั้งหลายเป็นป่าสงวน เป็นสมบัติชาติเป็นสมบัติของทุกคน แต่เราสัมปทานได้ค่าภาคหลวงนิดหน่อยให้นายทุน เอาไปขาย กำไรมหาศาลแบ่งกับนักการเมืองข้าราชการชั่วประชาชนได้อะไรได้ถนนพังได้ฝุ่น ได้มลพิษ เราจะทำการยึดสัมปทานเหล่านี้ จอมพลมีอำนาจอะไรวะมึงอ่ะ ผมจะทำประชามติ ในนามพรรคปราบปรามโกงชาติ ขอความเห็นจากพี่น้องประชาชน ว่ายึดสมบัติชาติเมืองหินมาเป็นของรัฐ โดยให้กลุ่มทุนทั้งหลายที่มีเครื่องจักรมีพนักงานเนี่ย เป็นผู้ผลิตหินให้กับรัฐพูดง่ายๆว่าเป็นลูกจ้าง รัฐเป็นผู้จัดจำหน่ายหิน นำกำไร มาเป็นสวัสดิการประชาชนผมมั่นใจว่าสามารถตั้งเงินเดือนประชาชนได้ไม่ต่ำจาก ห้าพัน บาทต่อเดือน นี่เฉพาะหินนะ ยังไม่รวมกองสลาก ยังไม่รวมน้ำมัน วันนี้เผาหัวให้ทราบก่อนนี่คือภารกิจหลักของพรรคปราบปรามโกงชาติต้องคนหัวขาดเท่านั้น ถึงจะกล้าทำได้ โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
Music.